สวัสดีครับยอดโอที ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเกือบเดือนนึงครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
อยู่ปิ่นเกล้านี่เอง
ครับ
มีใครเป็นผู้เป้าซ้อมบ้างตอนไฟต์นี้
มีฉลามดำแล้วก็ไก่ยิ้มตัวใหญ่ในค่าย
เราพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม ย่าง20ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ165
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณ58
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เดินบู๊ครับ
วันนี้ต้องมาเจอกับพระจันทร์ขาวเคยต่อยกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเคียงมาต่อยเขายัง
ศึกษานิดๆหน่อยๆ
เขาเอามวยสไตล์อะไรอ่ะ
ก็คล้ายๆกันนะ
วันนี้มาเจอพระจันทร์ขาวเนาะวางเคียงวางแผนให้ดี
ครับผม ต่อยตามสไตล์
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยก็ไม่ดีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับผม ต่อยนครปฐมครับ
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างครับช่าง
เวทเท่าไหร่
117ครับ
117เหรอ
ครับผม
วันนี้มันมาต่อย121เลย
ครับหยุดไปอยู่เป็นนานครับต่อยตั้งแต่ ไอ เมษา
อ๋อหยุดนานเลยมันมาโตขึ้นด้วย
เจ็บมือครับ
ก็อันนี้หายละ
หายแล้ว
แล้วก็เลยกลับมาเลยนะ
ครับผม
แล้ววันนั้นเป็นไงที่นครปฐม
พลิกแพ้
พลิกแพ้ไป วันนั้นแล้ววันนี้เลย121เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ 123
ก็เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับ
ร่างกายไปนี้
ก็ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พอมาแจ้งเกิดนะ
ครับผม
คุ้มมากี่กิโล
ประมาณ 3-4 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยของเราหลักเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณ50 กว่า
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชและแฟนมวยทั่วประเทศเป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้สนุกแน่นอนครับ
ขอโชคดีขอบคุณครับ